มาปิดท้ายนะครับ รองแชมป์ลีกฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับทางด้านแชมป์จากอิตาลียูเวนตุสครับ อุ่นเครื่องปีนี้เนี่ยมันจริงๆนะฮะยูเว่ก็มาในชุดม้าลายนะครับและนี่ฮะสองกองหน้าอาร์เจนรู้ใจชิ่งกันไปแล้วก็กอนซาโลเอโกเอ็นชิปเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับกองหน้าวัยยี่สิบเก้าสอนเราว่าหากคุณคิดอะไรไม่ออกหากคุณไม่มีมุมหากคุณไม่รู้ซ้ายหรือขวาก็ชิปมันเลยเนี่ยแหละครับ เข้าสู่ครึ่งหลังครับปารีสมาในชุดเหลืองนะครับดิมาเรียแห่เข้าไปจี้แล้วก็โอ้โหน่าจะเป็นการยิงที่ง่ายที่สุดในชีวิตนะครับของกูเอเดสนะครับปีกโปรตุเกสครับยิง หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ดิมาเรียก็เดี้ยงไปนะฮะจังหวะนี้แต่เมื่อถึงสิบนาทีต่อมาดูมอยซี่คีนครับนี่อายุแค่สิบเจ็ดนะฮะเล่นใจถึงแม่จ่ายให้กับทางด้านมาร์คิซิโอรุ่นพี่รุ่นพี่นี่คนยิงอายุสามสิบเอ็ดนะครับ สองหนึ่ง ยูเวนตุสนำนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมช่วงท้ายนะครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาตามเจ้าเป็น สองสอง นะครับ จากกองกลางอาร์เจนปาสโตเร่ครับเพื่อนบอกเอ้ยไม่แตกคิ้วไม่แตกเล่นต่อได้แต่ก่อนจบเกมสามนาทีมอยเซ่คีนขอย้ำอายุแค่สิบเจ็ดเรียกจุดโทษให้กับทางด้านของยูเวนตุสนะครับ ก็เถียงกันไปครับจังหวะนี้เหมือนกับเล่นสเก็ตน้ำแข็งมากกว่าเล่นฟุตบอลครับดูฮะสลงสไลด์กันโชคดีขาไม่เป็นอะไรนะครับมาร์คิซิโอครับกองกลางกัปตันสามสิบเอ็ดยังเจ๋งซัดลูกนี้เข้าไปนะครับยูเวนตุสครับชนะไปอย่างสุดมันนะครับสามประตูต่อสองนะครับและนี่แหละฮะก็เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องตอนนี้ไปเตะกันในทั้งอเมริกาแล้วก็ที่สิงคโปร์นะครับมีเดี๋ยวมีอะไรมันๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ